เรลิตี้มันว่า เอ ที อาร์ มาเจอผมที่แลนด์หน่อยฮะนี่
ที่ไหนอะ
เมื่อกี้คุยกันเสร็จแล้วมั้ง เขามีประเด็นอะไรกันไม่รู้อะใช่เขาเรียกคุยไปคุยหน้าแลนด์เลยอะ
แล้ว
แต่หลอดช่วยได้เยอะเลยลุง
และแลนด์เขาเป็นไงบ้างอะหมายถึงมันมีอะไรบ้างอะ
ตอนนี้มี buff แล้วแล้วก็มีร้านค้ากระดาษอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือตู้ครับตู้ที่เขาเซ็ตไม่ให้งานดำใส่ได้อยู่ตอนนี้อย่างเดียวละ
ตอนนี้แลนด์เซนตี้อยู่ไหนอะ
แลนด์เขียวแลนด์ตีอะ
โอเคโอเคไปดูแป๊บ
อยู่กันเต็มเลยพี่
ยืนตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้เหรอ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอยืนแลนด์หน่อยครับ
นะครับ
อาจจะต้องเก็บเงินหน่อยนะลุง
แล้วเก็บเงินกูแล้วได้เก็บปะแล้วได้เก็บปะ
ได้เก็บครับได้เก็บ
อ๋อเก็บได้ด้วยเหรอได้เยอะเหรอ
เยอะอยู่ครับลุง
ว่าอันนี้อันนี้อ่าอันนี้เลือกเลือกมาใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมันดีปะไอไอหลอด buff อาหารเนี่ยดีปะ
ดีอันนี้
อันนี้ buff เหล็กครับผม
อ๋อ buff เหล็ก
เลขเลขเจ็ดเจ็ดห้า
แล้วมันมันคุ้มกว่าปะตอนไปทำอ่ะเคยไปลองยัง
ลุงลุงลุงจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
เท่าไหร่ครับ
เออสองสองหมื่นครับลุง
โอ้มึงเก็บแพงยังไงเฮียกูถึงว่าทำไมไม่มีคนในศาสตร์
ไม่สองสองหมื่น
ไหนคนน่ะกูไม่เห็นคนเลยเฮีย
ไม่เขาไปฟาร์มหมดแล้ว
เขาฟาร์มอ่ะ
กูจ่ายกูจ่ายกูจ่าย
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดครับลุง
นี่ครับลูกค้าลุงถามลูกค้าได้
ลุงลองคิดดูดิห้าห้าพันวิอ่ะ มันได้ตั้งสามชั่วโมงแล้วลุงฟาร์มได้ตั้งสองรอบ
สองรอบ
ใช่
แล้วมันเร็วขึ้นปะ
รวยๆเลยลุง
เร็วเร็วขึ้นครับ
นี่ครับลูกค้าตัวจริง
เจริญเจริญ
ผมเป็นลูกค้าครับ
หนูว่าลุงน่า
สัตว์ เฮ้ยมีแลนไหนอีกวะ มีแลนไหนอีก
อะไรนะครับพี่
มีแลนไหนอีก แลนเหล็กแล้วไงต่อ
มีกระดาษพิซซ่าพี่
กระดาษพิซซ่าเป็นของอะไร
ของเซริวเป็น เหมืองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
กระดาษพิซซ่า
แล้วก็
นี่เหรอนี่เหรอ อ๋อเหมือง
ไอ้ข้าวน้ำอยู่กระดาษไหนนะบูม
ลุงเหรอ
ใช่ไหม
อันนี้จ่ายจ่ายจ่ายเงินครับ
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
จ่ายเงินจ่ายจ่ายเงินยัง
เขาเขาไม่เก็บลุง
กูเก็บมึงบ้าพี่อะ
ก็ไปฮอไอ้ฮอบ้างยัง
ไปไปด้วยไปด้วย
มันมันทำงานดีปะไอ้ตรงเนี้ยมันทำงานดีปะ
ดีครับลุงไวไวครับ
ไวแล้วมันได้เงินไวเยอะปะ
ไม่ไม่แน่ใจ
มันแค่เก็บมาลุง
อ๋อแค่เก็บไวอ่า
แต่แต่ช่วยได้เยอะครับ
เฮ้ยประกวดบีโพปะประกวดบีโพไหมพี่ว่าประกวดบีโพเร็วไหม
ควรควรครับลุง
ดีครับลุงดีครับ
ดีครับดีครับ
ดีครับ
เอาเอา
ผมเออผมเออไปรอบแล้วลุงหลับ
แล้วไอไอหลอดน้ำอาหารอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะลุง
ไม่เห็น
ผมผมเห็นแค่เหล็กกับเหมือง
จำไม่ได้ว่าอยู่กระดาษสีอะไรนะพี่ บูมจำได้ปะ
ไอ้บูมอยู่ไหนหลอดน้ำอาหารอยู่ไหนวะ
หลอดน้ำอาหารอยู่ตรงอ่า
รีสอร์ทลุง
อ๋อรีสอร์ทข้างบนเหรอ
ร้านบนอ่ะลุงร้านบนอ่ะร้านบนอ่ะ
หลังกะลาตี
กูถึงว่าไม่มีคนเลยไอ้เฮียตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์ไอ้ของเซเลตี้ไม่เก็บสองหมื่นไอ้เฮีย
เขายังไม่ได้บอกกูเลย
ใช่เหรอ
เขาบอกมึงชื่ออะไร
เออเดี๋ยว
ลุงสวัสดีครับ
น้ำอาหาร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงตู้ผมยังใช้ไม่ได้เลย เอ ที เอ็ม เนี่ย
รอรอก่อนรอก่อนตู้เหรอ
ใช่
เขายังไม่ได้เติมตังค์ไว้ดิ
เขาไม่ได้เติมตังค์กันดิ
ใช่แล้วพี่เฉยเขามายืนกดให้ผมดูแล้วเขาบอกเขากด emote ให้ดูเฉยเขาบอก
เฮ้ยมึงแจ้งแอดมินหน่อยดิ
มึงก็มึนไม่เชื่อ
ตู้ใช้ไม่ได้ตู้เนี่ย
บอกแล้วพี่ผมบอกพี่โจไปแล้วเดี๋ยวเราพี่โจใส่
แต่ต้องเก็บเงินนะครับ เก็บเงินนะ
เก็บเก็บเงินอะไรเหรอครับลุง
สองสองหมื่นครับ ผมคือเจ้าเจ้าของครับ เจ้าของแลนด์
เอาลุงเป็นหัวแลนด์นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้มายืนกันฟรีไม่ได้นะเนี่ย ผมเป็นหัวหน้าแก๊งเขา
ผมเพิ่งโดนผมเพิ่งโดนเก็บจากแลนด์เขียวมาลุง
ไอ้เหี้ยแลนด์เขียวมันเก็บสองหมื่นเว้ยเหี้ยโคตรแพงเลย
ใช่เหรอครับเขาเขาเก็บเลยเหรอครับ
สัตว์ เออ มันเอาเงินกูไปเลยสัตว์ตอนกูไปยืนอ่ะ
สองหมื่นเลยเหรอครับ
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่า
โอ้พี่วันนั้นผมเก็บ
แล้ว แล้ว
ห้าหมื่น
ผมเก็บตำรวจไปยี่สิบ
กูก็บอกมันนะเว้ยว่าไอ้เหี้ยมึงดูดิคนแลนด์มึงยังไม่มีเลยไอ้สัตว์ยังเก็บเงินอ่ะมึงดูดิสัตว์แม่งเก็บเงินสองหมื่น
ผม แอบไปนอนบนหลังคาแลนด์เขาอะลุงเขาไม่เห็นผม
ใช่เหรอ
นอนบนหลังคาแลนด์เขาอะ
แลน
แลนด์เขียวอะ
แลนด์เขียวอะนะได้เหรอ
ใช่ผมแอบขึ้นไปข้างหลังเอารถไปจอดไว้ข้างหลังแล้วผมก็วิ่งมานอนบนหลังคา
แล้วมันซื้อเรื่องได้ป่ะสมมติถ้ามันเห็นว่ามึงไปนอนอะ
ผม ไม่รู้อะแต่ผมเปลี่ยนชุดเป็นประชาชนอะผมไปแอบนอนแบบนอนกันสามสี่คนอะ
กูว่าตอนนี้มันเริ่มรู้แล้วนะเอาจริงอะตอนเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมมาเปลี่ยนเป็นคอปเปอร์แล้วพี่ตีน่าจะให้ฟรีใช่ไหมพี่ตีเขาเป็นเอ่อเจ้าของแลนด์นั้นใช่ไหมครับลุง
ไม่ใช่สัตว์เซเลนิตี้ไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เออไอตีมันโดนไล่ที่ไปแล้ว
อ้าว
ไปอยู่พิซซ่าพี่ตี
ไอตีมันอยู่พิซซ่า
เขาก็ปล่อยให้ฟรีหรือเปล่า
ที่ที่พิซซ่าตั้งแลนพาวรถอ่ะ
แต่อันนี้หลอดหลอดหลอดนี้ดีปะ
ดีครับลุงมันคล้ายๆกับไอ้ที่เคลียร์สมองที่ที่แฟมหลักนะครับที่ไปกินเหล้า
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเฮ้ยแล้วไอชานมเอามาให้กูยังเนี่ย
ทำแล้วพี่แต่ว่าเมื่อวานผมลอง test มันยังกินไม่ขึ้น แต่พี่จะดูรูปไหมล่ะ มีมีอะไรมาหมดแล้วร้าน ร้านอะไรชานมอะไรมีอะไรแล้ว
เราเราเราที่กูคุยกับไอ้เฉยเราจะให้เอาเอาให้ใครนะมันเปิดได้ที่ไหน
ให้ประชาชนอย่างพี่แล้วก็เปิดตามกาลาดที่
แต่กลาดพี่ ที่สภาหาคนที่จะมาเช่าไปหรือซื้อไปอ่ะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยเราต้องไปทำเอ่อใช้คำว่าอะไรอ่ะ เราต้องไปบล็อกสถานที่อะว่าจะใช้ได้ตามนี้ เพราะตอนแรกมันอิสระไงพี่หรือว่าเราจะไม่ต้องบล็อกแล้วก็เป็นกฎว่ายังไงก็ต้องเปิดตามกาลาดที่มีเจ้าของ
อืม
ง่ายกว่าไหมผมว่าก็ง่ายกว่านะไม่ต้องบล็อก แต่ว่า
อืมอืม
ให้เปิดตามกาลาดเอาห้ามเปิดนอกสถานที่
อ่า ไม่ก็เปิดหกกะลาดเนี่ยหกกะลาดเนี่ยหกกะลาดชิง
นอกเมืองอย่างกาลาดทะเลทรายพี่
อ่าในเมืองพอ
ก็คือคนฟาร์มนอกเมืองถ้าอยากซื้อมันก็ต้องวนเข้าในเมืองถูกไหมพี่
ใช่
เพราะว่าบางคนบางร้านอะบางทีเขาไปเขาบอกบางทีรู้สึกมันหน่วงในเมืองเขาก็เลยเลือกจะไปขายข้างนอก
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้เออก็ได้
งั้นก็เรายกตัวอย่างว่าให้เป็นตามกาลาดเนาะ
ที่มีเบิกรถได้ใช่ไหมบูมทางนั้น
อ่า
อืมอืมอย่างนั้นได้จะได้ไม่ต้องทำไม่เพิ่มไม่ต้องตีกรอบเพิ่มเพราะตอนแรกกะจะให้ตามกาลาดที่แก๊งอยู่อะ
ไม่ขอขอตู้ตู้เพลงหน่อยเดี๋ย
ที่เอาถาวรไปเลยปะ
ถาวรเอาดิหกสี่สาม
ตู้เพลงอะไรตู้เพลงอ๋อตู้เพลง
ลำโพงเหรอ
ลำโพง
พี่ยังใช้ลูกพี่ตียกน้ำหนักอีก
อืมใครคือเจ้าของแลนด์นี้วะอันนี้คือที่สามปะ
เอ ที อาร์ ใช่ไหมพี่ที่ไหน
ที่ที่สอง
เอ ที อาร์ ที่สองครับพี่
อันนี้นะที่สองเขาได้เขาเขาเลือกกระดาษนี้เหรอ
ได้ครับ
เออก็ดีนะ
มันดีนะพี่เอ้ยแต่ buff มันดีมากนะพี่สมมติว่าพี่เอา buff อันนี้เต็มใช่ไหม
เอ ที อาร์ อยู่ไหนวะ
เอ ที อาร์ อยู่นี่อ่ะพี่ที่พี่ยืนนี่แหละ
ไม่กูรู้แต่มันอยู่ไหนกันเนี่ยมันไม่อยู่นี่หรอ
นั่งไงหัวเขียวเมื่อกี้ที่คุยกับพี่อ่ะ
เอาลำโพงมาดิไหนอะ
เดี๋ยวนี้ไม่
น้ำหนึ่งหาก่อน
ไม่ยุ่งดีกว่าครับอย่างนี้
ฮะ
พี่มึงอย่าขัดดิอย่าขัดน้องดิ
พี่ดูพี่ยืนดีหลอดอื่นมันหยุดหมดเลยอ่ะถ้าพี่ไปยืนแรงอื่นอะมันจะต้องเวลาให้
อ๋อ อุ้ยเฮีย
มาเก็บทุกผับ
แล้วพี่ stack ไปเต็มก็อิ่มอ่ะแบบฟาร์มอ่ะ
ถ้ามันเดินออกไปมันจะไอ้นี่ใช่ปะ
มันจะลดใช่ครับพี่
ใช่แต่ถ้ามันนับนับเวลาอันไหนอยู่อันอื่นจะหยุดเวลาก่อน ไม่ลด
เขาเดินออกนอกกระดาษนิดนึงเนี่ยเอออ๋อถ้ายืนอยู่แลนก็คือจะไม่ลด
ใช่
แล้วก็คือมัน stack ได้มันไปเก็บ buff ได้
ลดพี่หมายถึงว่าไอ้หลอดหลอดลดปกติ
อ่า
แต่ว่าหลอดที่พี่เป็น stack จากงานอื่นมาอะไรเงี้ย
จะไม่ลด
จะไม่ลดลำโพงอยู่ในตัวนะ
อันไหนวะเนี่ย
ที่เขียนว่าลำโพงอะ
อ๋อลำโพงถ้ามันใส่เพลงมาได้วะเนี่ย
ไม่ได้งั้นพี่ลองเอาวันหนึ่งไปใช้ก่อนไหม
ได้ละได้ละ